ถึงตัวผมเองขอบคุณมากเลยนะที่ดูแลตัวเองอย่างดีขอบคุณมากเลยที่เดินมาถึงตรงนี้ได้ขอบคุณที่ไม่เคยถอยเลยมันมีบางครั้งที่ท้อแต่ก็ไม่เคยหยุดอะ มีหลายครั้งที่คิดว่าจะเดินต่อไหมแต่ก็ไม่เคยล้มเลิกขอบคุณที่วันหนึ่งรู้ได้ว่าตัวเราอะมีค่าหลายๆครั้งที่เจอเรื่องยากก็ทำมันได้ดีทุกครั้งหลายครั้งที่เจอเรื่องที่ไม่พอใจแต่ก็แค่สูดลมหายใจเข้าไว้ก็เดินต่อได้ทุกทีขอบคุณที่เห็นคุณค่าของความรักแล้วก็ลุกขึ้นมารักตัวเองได้ขอบคุณกำลังใจก้อนใหญ่ที่มีให้กับตัวเองในวันที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะมืดมนขอบคุณที่มีความเป็นมนุษย์หัวเราะได้ร้องไห้เป็น และก็ยอมรับกับมัน ผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับและก็อยากให้ทุกคนคิดอย่างผมผมแบงค์สายบันเทิงครับฝากไว้คิด
ทางจะห่างไกล แต่ไม่ไกล